ผ่านไป ห้าสิบ ปี รถเก่าปะทะรถใหม่ คันไหนแข็งกว่ากัน เราอาจจะเคยได้ยินความเชื่อที่ว่ารถเก่าๆเหล็กแข็งกว่ารุ่นใหม่ ชนแล้วไม่เป็นไร แต่ลองดูคลิปนี้เป็นการทดสอบการชนจากสำนัก
เป็น
IIHS ของอเมริการะหว่าง Chevrolet Bel Air ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ขึ้นชื่อว่าเหล็กแข็งไม่รู้ล้ม กับ Chevrolet Malibu ปี สองพันเก้า รถขนาดพอๆกันกับ Toyota Camry ที่ใหม่กว่าคันแรกถึง ห้าสิบ ปี ผลที่ออกมาคือ รถเก่าอย่าง Bel Air ตัวรถยุบไปถึงห้องโดยสาร แถมรถยังไม่มีถุงลมนิรภัยอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตคนขับคนนั่ง ส่วนในห้องโดยสาร Malibu ยังอยู่ดีและมีถุงลมรองรับรอบคัน สิ่งที่รถทั้งสองคันต่างกันคือ Malibu จะเป็นรถสมัยใหม่ มีการแบ่งโครงสร้างตัวถังออกเป็น สอง ส่วน คือส่วนซับแรงกระแทกหรือ Crumple Zone จะยุบตัวเพื่อกระจายแรงจากการชน จะมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังช่วยรองรับและดูดซับแรงกระแทกให้อยู่ในโซนนี้มากที่สุดทำจากวัสดุเฉพาะและออกแบบโครงสร้างให้ควบคุมการยุบตัวได้ ถ้าชนหนักก็จะยุบเยอะเป็นเรื่องปกติไม่ต้องตกใจไปนะจ๊ะ โครงสร้างอีกส่วนคือ Safety Zone จะเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงที่สุดเพื่อป้องกันไม่ให้ห้องโดยสารยุบตัว มักจะทำจากวัสดุเหล็กแข็งแรงสูงทำให้คนที่อยู่ในห้องโดยสารบาดเจ็บน้อยสุด เกิดอุบัติเหตุแล้วยังช่วยคนออกมาได้ง่าย นอกจากนี้สิ่งที่รถใหม่มีมากกว่ารถเก่านั่นคือเทคโนโลยีความปลอดภัยต่างๆ เช่นถุงลมรอบคันเข็มขัดนิรภัยแบบ สาม จุด ยังไม่นับรถในปัจจุบันที่มีระบบ Active Safety อย่างระบบช่วยเบรกอัตโนมัติที่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์และกล้องรอบคันแบบจุกๆด้วยนะ ใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับ